ตอนนี้เราก็อยู่กันที่วัดเกาะพญาเจ่ง อำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรีนะฮะ วันนี้นะฮะจะพาทุกคนนะฮะไปชมพระพุทธรูปปางปรินิพพานนะฮะ ซึ่งหาชมได้ยากนะฮะในวัดในประเทศไทยเนี่ยฮะ พระพุทธรูปปางปรินิพพานนะฮะหรือชาวบ้านที่เรียกกันว่าปางแหย่ตีนนะฮะ จิตรกรรมฝาผนังที่นี่ถือว่าเป็นเพชรน้ำเอกแห่งงานจิตรกรรมฝาผนังพระอุโบสถของจังหวัดนนทบุรีก็ว่าได้นะครับ ประตูสำหรับพระมหากษัตริย์ถ้าเสด็จมาที่นี่ก็คือใช้ประตูนี้ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่วัดเกาะพญาเจ่ง อำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรีนะฮะ จังหวัดนนทบุรีของเรานี่ก็มีคนมอญมาอาศัยกันอยู่เป็นจำนวนมากนะฮะ ซึ่งพี่น้องชาวมอญที่เข้ามาอยู่ในประเทศไทยเนี่ยก็มาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา ธนบุรี แล้วก็รัตนโกสินทร์นะฮะ รวมๆเวลาก็หลายร้อยปีแล้วเนาะ ซึ่งการที่คนมอญเขาเข้ามาในประเทศไทยเนี่ยฮะเขาก็มาสร้างที่อยู่อาศัยวัดวาอาราม สร้างวัดเพื่อประกอบพิธีทางศาสนาต่างๆนะฮะ และวัดนี้ก็เป็นอีกวัดหนึ่งนะฮะที่สร้างโดยขุนนางชาวมอญนะฮะ นั่นก็คือพญาเจ่งนะฮะ ท่านก็ได้เข้ามารับราชการนะฮะ ดำรงตำแหน่งเป็นเจ้าพญามหาโยธา บางข้อมูลก็บอกว่าพญาทอและเป็นผู้สร้างนะฮะ สร้างเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับบิดาของท่าน ซึ่งท่านก็มาดำรงตำแหน่งแทนบิดาของท่านนะฮะ เจ้าพญามหาโยธาเจ่งคชเสนีได้อาสาช่วยงานราชการสงครามรวบรวมแผ่นดินไทยในสมัยสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีได้มีส่วนสำคัญในการศึกสงครามเก้าทัพที่เมืองกาญจนบุรีในรัชสมัยกรุงรัตนโกสินทร์เมื่อชนะสงครามแล้วเป็นเหตุให้พญาเจ่งได้รับการสถาปนาเป็นเจ้าพญามหาโยธานราธิบดีศรีพิชัยนรงค์อีกทั้งยังได้รับโปรดเกล้าจากพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกรัชกาลที่หนึ่งให้ย้ายครอบครัวมอญจากสามโคกไปที่อำเภอพระประแดงให้เป็นเจ้าเมืองนครเขื่อนขันได้สร้างเมืองสร้างวัดอีกเป็นจำนวนมากบังคับบัญชาทหารมอญในสังกัดขึ้นตรงกับราชวงศ์จักรีมีทายาทสืบสกุลราชการมาหลายรุ่นจวบจนปัจจุบันได้รับนามสกุลพระราชทานคชเสนีจากพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว วันนี้นะฮะจะพาทุกคนนะฮะไปชมพระพุทธรูปปางปรินิพพานนะฮะซึ่งหาชมได้ยากนะฮะในวัดในประเทศไทยเนี่ยฮะมีไม่กี่วัดนะฮะมีน้อยมากที่จะมีพระพุทธรูปปางนี้นะครับและจะพาไปชมอนุสรณ์สถานแทนความรักนะฮะตั้งแต่สมัยของพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้านะฮะตรงนั้นก็คืออนุสรณ์สถานพระนางเรือล่มนะฮะซึ่งบอกก่อนเลยนะฮะว่าสถานที่นี้คือสถานที่จริงที่ล่มจริงส่วนอย่างอื่นจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปชมกันนะครับ ตอนนี้เราก็กำลังจะเดินไปที่อนุสรณ์สถานนะฮะซึ่งอยู่กับแม่น้ำเจ้าพระยาเลยแอบมองอยู่ข้างๆนะฮะเนี่ยริมแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยฮะก็จะมีวัดของคนมอญที่สร้างกันอยู่เพราะว่าการสร้างวัดวาอารามของที่นี่เนี่ยจะมีการสร้างแบบประชาชนสร้างเองสร้างเพื่อประกอบกิจกรรมทางศาสนานะฮะเป็นงานเผาศพทำบุญต่างๆเนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเจ้าขุนมุนนายเป็นผู้สร้าง เจ้าขุนมุนนายเป็นผู้สร้างเนี่ยก็จะสร้างเพื่อเป็นขวัญกำลังใจแล้วก็สร้างให้วงตระกูลต่างๆนะฮะนู่นไกลๆนั่นเราที่เรามองเห็นอยู่ก็คือสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาอ๋อสะพานข้ามไปเกาะเกร็ดไง เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม พศสองพันสี่ร้อยยี่สิบสาม เกิดเหตุการณ์เรือพระที่นั่งพระนางเจ้าสุนันทากุมารีรัตน์พระบรมราชเทวีอัครมเหสีในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวล่มลงณตำบลบางพูดสร้างความโทมนัสยิ่งมาสู่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวซึ่งต่อมาพระองค์ได้ทรงโปรดให้สร้างอนุสรณ์สถานเจดีย์ทางด้านทิศเหนือของวัดเกาะพญาเจ่งเป็นเจดีย์ทรงกลมขนาดใหญ่ตั้งอยู่บนฐานทรงกลมสูงมีซุ้มโค้งตามทิศทั้งสี่ภายในฐานเจดีย์ประดิษฐานพระพุทธรูปพระศรีอริยะสี่องค์หันพระพักตร์ไปทางทิศทั้งสี่ ด้านในของพระอุโบสถก็จะประดิษฐานพระพุทธรูปปางมารวิชัยมีอัครสาวกนั่งพนมมือสองข้างและมีพระพุทธรูปปางห้ามญาติอีกสามองค์จิตรกรรมฝาผนังที่นี่ถือว่าเป็นเพชรน้ำเอกแห่งงานจิตรกรรมฝาผนังพระอุโบสถของจังหวัดนนทบุรีก็ว่าได้นะครับเป็นศิลปะสมัยรัตนโกสินทร์ราวรัชกาลที่สามถึงรัชกาลที่ห้าผนังด้านข้างช่วงบนเหนือหน้าต่างติดฝ้าเพดานด้านบนสุดเป็นภาพอดีตพระพุทธเจ้าแสดงปางมารวิชัยสองข้างสาวกประคองอัญชลีต่ำลงมามีภาพเทพชุมนุมหันหน้าไปทางพระประธานระหว่างช่องหน้าต่างเป็นภาพชาดกทศชาติภาพวรรณกรรมพื้นบ้านพระสุทนมโนราและพระรถเมลีล่างลงมาก็เป็นภาพวิถีชีวิตชาวบ้านซึ่งค่อนข้างจะเลือนลางไปมากแล้วนะครับผนังด้านหน้าพระประธานเขียนภาพมารผจญด้านบนสุดเป็นเหล่าเทวดาขั้นสินเทาลงมาก็เป็นภาพพระพุทธเจ้าปางสมาธิต่ำลงมาเป็นพระแม่ธรณีบีบมวยผมลักษณะแบบจิตรกรรมสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้นในท่ายืนด้านข้างทั้งสองข้างก็เป็นภาพเหล่ามารสูงเป็นพญามารกับเหล่าหัวหน้าด้านลงเป็นมารชั้นสองมีทั้งไทยเทศแขกซึ่งการใช้ชาวต่างชาติมาอยู่ในกลุ่มมารเป็นทัศนคติที่บอกว่าชาวต่างชาติเปรียบเสมือนมารมีอาวุธเช่นดาบปืนธนูส่วนทหารมารชั้นเลวอยู่ล่างสุดถูกฝูงปลาไล่กัด ประตูด้านหน้าจะมีอยู่สามบานนะครับตรงกลางเป็นภาพทวารบาลแบบจีนเรียกว่าเซี่ยวกลางลักษณะคือถือกริชเหยียบสิงมีหนวดมีเคราเหมือนชาวจีนแต่งกายเป็นไทยผสมจีนผสมแขกคือแต่งตัวคล้ายรัดเกาะแบบจีนสวมชฎาสวมสนับสวมสนับเพลาหรือกางเกงแต่นุ่งทับด้วยสโลงที่ทิ้งชายผ้าห้อยยาวแหลมลงมาแลดูเป็นแขกทวารบาลรูปเซี่ยวกลางมีการทำกันมาตั้งแต่สมัยอยุธยามีทั้งที่เป็นไม้สลักปิดทองและเขียนเป็นภาพจิตรกรรมไว้บนบานประตูหน้าต่างส่วนทางด้านซ้ายและด้านขวาเป็นภาพฝรั่งชาวตะวันตกยืนถือกระบองและผ้าเช็ดหน้าบานหน้าต่างทุกบานเป็นเทวดาแบบไทยทรงพระขันและดอกบัวซุ้มประตูเนี่ยเขาจะแบ่งอยู่เป็น สามซุ้มเนาะที่นี่มีทางเข้าอยู่สามทางคือ ซุ้มประตูทางด้านซ้ายมือก็เป็นจิตรกรรมฝาผนังของซุ้มประตูเป็นรูป ชาวยุโรปนะซึ่งในสมัยนั้นพระองค์ท่านก็คงอยากจะให้ชาวบ้านเนี่ยเรียกอยากรู้จักกับชาวต่างชาติเออซึ่งการแต่งตัวการอะไรเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นชาติตะวันตกเนี่ยเขาจะแบบแต่งตัวแบบดูแบบทันสมัยอะไรเงี้ยเนาะซึ่งเป็นศิลปะในสมัยรัชกาลที่สามเนาะแบบนี้ ส่วนทางด้านตรงกลางเนี่ยฮะประตูสำหรับ พระมหากษัตริย์ถ้าเสด็จมาที่นี่คือใช้ประตูนี้ และอีกหนึ่งจุดไฮไลท์นะฮะที่อยากจะพาทุกท่านมาสักการะกันนะฮะนั่นก็คือพระพุทธรูปปางปรินิพพานนะฮะหรือชาวบ้านที่เรียกกันว่าปางแหย่ตีนนะฮะน้อยวัดนะครับที่จะมีพระพุทธรูปปางนี้นะฮะเดี๋ยวเราไปกราบไหว้บูชากันนะครับ สำหรับพระพุทธรูปปางปรินิพพานนะฮะชาวบ้านเรียกกันว่าพระพุทธรูปปางแหย่ตีนพระพุทธรูปปางลักษณะการที่ปรากฏให้เห็นเพียงพระบาทเปล่ายื่นโผล่ออกจากหีบบรรจุพระศพบางคนก็ว่าเป็นปริศนาธรรมบางคนก็ว่าเป็นงานพุทธศิลป์ช่างพื้นถิ่นที่ฝีมือไม่ถึงขั้นแซงสร้างหีบพระศพปิดบังฝีมือการปั้นซึ่งขาดความประณีตสวยงามแท้จริงแล้วนะฮะพระพุทธรูปปางนี้มอญสร้างขึ้นเพื่อจำลองวาระสำคัญในการรำลึกถึงเหตุการณ์สำคัญในพุทธประวัตินั่นคือพระพุทธรูปปางปรินิพพานประกอบพิธีรำลึกสักการะในพระพุทธองค์เนื่องในวันอัฐมีบูชาหรือวันถวายพระเพลิงพระบรมศพในพุทธองค์วัดมอญหลายแห่งนิยมสร้างพระพุทธรูปปางนี้กันมากสืบเนื่องมาจากพุทธประวัติในเหตุการณ์หลังจากที่พระพุทธเจ้าเสด็จปรินิพพานแล้วแต่ด้วยยังติดขัดบางสิ่งบางอย่างนะฮะจึงทรงแสดงอภินิหารแย่พระบาทออกมานอกหีบพระศพเพื่อยับยั้งการถวายพระเพลิงไว้ชั่วคราวพระพุทธรูปปางนี้มีลักษณะบรรทมหงายยื่นพระบาททะลุหีบพระศพโดยที่หีบพระศพนั้นเขียนลวดลายสวยงามฝาปิดครบทั้งหกด้านแต่สามารถเปิดออกได้ด้านหนึ่งและมักจะมีการทำพิธีโดยใช้พระพุทธรูปปางนี้ในวันอัฐมีบูชาหรือวันคล้ายวันถวายพระเพลิงพระพุทธสรีระขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าหลังจากดับขันปรินิพพานได้แปดวันนะ ครับท่านใดที่สนใจอยากจะมากราบไหว้บูชาพระพุทธรูปปางปรินิพพานนะฮะซึ่งหาชมได้ยากนะฮะก็มาได้วัดเกาะพญาเจ่งตั้งอยู่ที่อำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีนะครับฝากทุกคนที่เข้ามาชมนะฮะกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับช่องบินเดี่ยวเที่ยวไทยคลิปหน้าเราจะไปที่ไหนติดตามชมกันนะครับ